และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับร้านเช่ามอเตอร์ไซค์นี่ครับ บ้านย่าครับไปเช่ารถของคุณย่าหน่อยแล้วกันนะฮะ เช่ามอเตอร์ไซค์หน่อยจ้า <laughs> เริ่มต้นเท่าไหร่
อ่าคันนี้นะคะ
คันนี้เริ่มต้นเหรอคลิก
คันคลิกอันนี้450 บาท
450
Super Cub 300ค่ะ
300 อ๋อ
แล้วก็ CT 125นี้500ค่ะ
ใช่เพราะนี่มันเกียร์ธรรมดามันขึ้นเขาก็จะแบบปลอดภัยกว่าหน่อยนึงนะแต่ตัวนี้ก็เกียร์เหมือนกันครับผมเอาตัวนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นเกียร์ด้วยครับขี่ขึ้นเขาก็ปลอดภัยเนาะ
เพราะว่ามันมีสองคัน
อ๋อ ผมถนัดอยู่แล้วใช้เกียร์ผมชิน นี่ครับตอนนี้เราได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วครับเป็นเจ้า Super Cub ครับสีขาวสวยงามเลยเช่าวันละ300 บาทเองนะจากร้านนี้เลยครับ ไปครับลุยเลยโอ้ใส่เกียร์ก่อนลืมไปขับออโต้บ่อย <laughs> ไปครับแล้วเติมน้ำมันแป๊บนึงนะให้มันพร้อมทุกอย่างเลยครับ เราจะได้พร้อมลุย ไม่ได้ขี่รถมีเกียร์มาสักพักใหญ่ๆอะลืม <laughs> จะบิดอย่างเดียว แต่เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราคุ้นเคยแล้ว ใช้เวลาปรับตัวประมาณสัก 4-5 วันเองฮะไม่นานไม่ใช่ครับผม 4-5 นาทีก็พอ เส้นทางที่เรากำลังขี่ไปก็จะเป็น อำเภอสันติสุขฮะเป็นนี้เลยนี่1169เลี้ยวซ้ายไป สันติสุขบ่อเกลือฮะ ระหว่างทางนี้ผมเห็นป้ายบอกทางครับเขาบอกว่าสันติสุขเนี่ยประมาณ30กิโลนะแล้วก็บ่อเกลือคือ80กิโล นั่นคือจุดหมายของเราครับ ไปกันครับชิวๆเลย วิ่งแค่60พอฮะ วิ่งเร็วก็เปลืองน้ำมันนะ แต่คันนี้มันเป็น ไอ้เจ้ารถ Super Cub ครับมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะ character ของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจบทริปนี้ผมว่าจ่ายค่าน้ำมันสักกี่บาทนะ เดาว่าไม่น่าจะถึง200หรอกทริปนี้วิ่งกัน3วัน ถนนนี่มีความ ใหม่นะ ดูจากสีของถนนนะดำปื๋อเลยนะ คงเพิ่งลาดยางมาไม่นานมากครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราครับได้ขับรถบนถนนที่มีความสมบูรณ์แบบอยู่นะ แล้วข้างหน้าเราก็เจอน้องวัวด้วย <laughs> เดี๋ยวหลบน้องวัวก่อน เดี๋ยวมันขี้ใส่ ตรงบริเวณนี้จะเป็นนี่เลยครับเป็นป่าสักนะ โค้งป่าสัก เป็นป่าสักของน่านนะฮะไม่ใช่ป่าสักแต่ว่าสระบุรีอะไร โอ้โหร่มรื่นดีมาก ขับรถเย็นสบายเลยทีเดียว โอ้โหแนวยาวครับเป็น ทิวป่าสัก ยาวประมาณแบบเป็นกิโลเลย ขี่มาเจอหมู่บ้านแถวๆนี้เป็นหมู่บ้านของ ชาวสันติสุขเขา จะเป็นบ้านไม้ฮะบ้านไม้เก่าเต็มเลย สองข้างทาง ถนนช่วงนี้ก็จะแคบหน่อย เมืองจันใต้ฮะนี้ โหถนนนี่แบบว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาฮะหมู่บ้านนี้ เราจะเริ่มขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้โอ้โหทางเริ่มสวยฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของถนนสวยนะเมืองไทย ต้องมาที่นี่เลยจังหวัดน่าน โอ้โค้งใช้ได้เลยครับสนุกเลยเล่นโค้งกันไป โอ้โหทางชันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่เพิ่งเริ่มวิ่งมาแล้วไม่ทันไรเลยนะ ทางอย่างชัน โอ้เราเริ่มเห็นถนนสวยๆแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยโคตรงาม วิ่งมาพักเดียวนะครับ แล้วบนถนนนี้ไม่มีใครเลยนะมีแต่ผมเป็นคนเดียวโคตรโล่ง เป็นเจ้าของถนนเลยเรียกได้ว่า VIP กันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปนี่ครับ ถนนเลข3บ่อเกลือ โอ้ทางชันจัด ต้องเชนเลยเนี่ยโหโคตรชัน น้องซุปเปอร์คัพเราจะไหวหรือไม่ฮะ <laughs> โอ้โหชันชันมากชันมาก บิดหมดปอกเลยตอนนี้ วิ่งได้แค่เกียร์3แบบความเร็วอยู่60สู้เขาลูกพ่อ <laughs> โอ้โหถนนนี้เขาสวยเลยครับคุณ เราต้องส่งหน่อยครับมันเนินมันชันเลยนะจังหวะนี้ ถ้าคุณไม่ส่งเดี๋ยวขึ้นไม่ไหว พักกันหน่อยดีกว่าครับถึงจุดนี้ ปึ๊บ มีร้านกาแฟวิวสวยครับขึ้นตรงนี้เลย โอ้ครับ Coffee Way by คุ้มเวียงพิงฮะ จุดแรกที่เราแวะครับเพราะว่าวิวสวยเลยก็คือร้านกาแฟ ข้างทางนี่เองฮะ ร้านนี้ แวะเลย เจอปุ๊บแวะปั๊บ เป็นแบบนี้ครับวิว เหมือนมีทางเดินแบบว่าให้เราเดินเล่นนะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆสกายวอล์กฮะ ไปกันครับจังหวะนี้โคตรร้อนเลย <laughs> วันนี้ไม่ต้องกลัวเจอฝนแล้วล่ะ กลัวแดดเผามากกว่า สวัสดีครับ มีปั่นๆไหมฮะ เมนูปั่นนะครับเอาเป็น ช็อกโกแลตปั่นครับผม
หวานปกตินะคะ
ปกติเลยจ้า
หนึ่งรายการนะคะ
ครับผมเท่าไหร่75ผมสแกนเนาะ เป็นร้านแบบ open air ครับมีระเบียงให้เรานั่งฮะเพื่อชม วิวแบบนี้ นี่ถึงแม้ว่าจะยังไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าเราก็แวะแล้วครับเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วครับมันร้อน ได้ไปแล้วครับ โกโก้เย็นฮะ ไม่ใช่โกโก้ปั่นฮะ จังหวะนี้แค่โกโก้เย็นไม่พอมันต้องปั่นเลยนะฮะเพราะมันโคตรร้อนเลยครับ อะไรคะเนี่ย นี่มันฤดูฝนหรือว่าฤดูร้อนวะเนี่ยโหมา มันร้อนขนาดนี้ แต่มันก็พอมีเมฆอยู่บ้างนะ แต่ว่าแดดที่มันทะลุผ่านเมฆมานี่แบบว่าอ๋อ แสบสันเลย เราไปเดินเล่นชมบรรยากาศนะครับที่นี่เขามีระเบียงให้เดินเล่นนะเป็นแบบสะพานที่ยื่นไปนู่นเลยฮะภูเขาเลย เดินไปเลยครับ หล่นไปในเขาเลย ไม่ใช่ฮะ ทางเดินมีให้เดินเยอะนะเป็น step อย่างนี้เลยครับ เดินเล่นกันไปถ่ายรูปเช็คอินโอ้โหวิว อย่างแจ่ม ไปครับเรา พักเต็มที่แล้วครับมีแรงกลับมาแล้วไปลุยกันต่อดีกว่า โอ้โหทางลงเขาโคตรสวย อย่างงามเลยครับเส้นนี้ โอ้แถวๆนี้ร้านกาแฟคาเฟ่เยอะมากอ่ะ นี่วิ่งผ่านมา 4-5 ร้านเลยนะโคตรเยอะแถวๆนี้เรียกว่ากิ่วม่วงฮะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงจุดไฮไลท์ครับก็คือถนนเลข3นะ อีกพักเดียว นี่ครับตอนนี้ชันแล้วตอนนี้ ขึ้นเขากันไป สู้เขาลูกพ่อสู้ครับโอ้ มันชันอย่างนี้ <laughs> โอ้โหโคตรชัน โอ้โหเส้นนี้ทางแบบว่า โคตรคดเคี้ยวฮะ เราตัดสินใจถูกมากที่เลือกรถแบบมีเกียร์นะฮะทำให้เราเชนอะไรได้แบบสบายดื้อ สบายบือสนิบอเลยอ๋อ เห็นดาวรถเกียร์ออโต้มาก็มีเหนื่อยนิดนึงฮะ เบรกกันเจ็บมือเลย ตรงนี้น่าจะเป็นอีกจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะฮะเขาน่าจะชื่อว่าจุดโค้งตัว U UFO หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจอดแวะดูกัน อ๋อเป็นแบบ I love you ฮะจุดนี้ เราก็จะเดินมาเช็คอินด้วยครับนี่มันมีเก้าอี้อยู่ให้เราขึ้นไปยืนนะทำท่าอย่างนี้เลยแบบว่า yes โค้งตัว U วู้ฮู้ ของเราเป็น UFO แล้วกันนะ โอ้คนเยอะเลยครับ <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นถนนเลข3แล้วครับโอ้โห นี่แหละใช่แล้ว คนเลยเยอะนะฮะเราก็ขี่รถล่อนก่อนรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยย้อนลงมาถ่ายรูปเล่น โอ้โหพาชมถนนก่อนครับสวยมาก โอ้โหอย่างชันเลข3เนี่ย ตรงนี้เขามีจุดให้ยูเทิร์นกลับรถด้วยเผื่อว่าใครเลยนะฮะเราจะได้กลับรถแบบว่า ไปอีกรอบหนึ่งได้ซึ่งเราก็จะทำอย่างนั้นแหละนี่แหละจุดกลับรถอยู่ข้างหน้านี้ ชะลอซ้ายครับ ไปกลับรถหน่อยเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ไปกันแบบลองเทคเลยนะ จะได้เห็นเต็มๆ ถนนเลข3ขามาแล้วนี่ก็เป็นถนนเลข3ขากลับนะฮะ โอ้โหขากลับก็สวยว่ะ ผมว่าขากลับสวยกว่านะในการมอง เพราะมันจะเห็นวิวกว้างทางนู้นเลย แต่ถ้าถ่ายรูปก็ถ่ายขามา แล้วก็ล่อนหน่อยครับ ถ่ายรูปซะหน่อยนะฮะและนี่ก็คือ ถนนเลข3นะฮะที่ให้ทุกคนมาเช็คอินถ่ายรูปกันตรงนี้เลย โอ้โห คนเยอะมากฮะ และเราก็มาถึงแล้วถนนเลข3ครับ คล้ายๆว่าจุดที่เป็นถนนเลข3เนี่ยเป็นจุดสูงสุดของถนนเส้นนี้นะฮะ พอหลังจากเราพ้นมาเนี่ยนี่ลงอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ขาลงนี่ก็มีความอันตรายนะต้องระวังกัน โอ้โหลงยาวๆ ถนนถือว่าใหม่เลยนะนี่ผมขับไปได้กลิ่นของยางมะตอยเลยนะ แสดงว่าลาดไปไม่นานไม่น่าจะเกินเดือน ดูแลอย่างดี ทำให้การขับขี่นี่แบบว่ามั่นใจเลยโอ้โหเข้าโค้งสนุกมาก หนึบมากไม่มีลื่น โอ้โหตรงนี้มีจุดชมวิวครับเดี๋ยวเรา แวะชมวิวกันหน่อย โหข้างหน้านี่แบบว่า เปิดโล่งเลยภูเขาสวย แวะชมวิวกันหน่อยครับเรา บิดมาอย่างยาวนานเมื่อยตูดมากๆเป็นจุดชมวิวที่สวยเลยตรงนี้ ถนนไส้ไก่ฮะผมตั้งให้เลยนี้ จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาไหมนี่ไปนี่ไปโน่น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  โอ้โหทางนี้แบบว่า โคตรแบบของโคตรของโคตรเลี้ยวเลย <laughs> เร่งเลี้ยวแบบโอ้โห เขาเรียกว่าโค้งพับผ้าประมาณนี้โค้งหักศอกโค้งพับผ้า โค้งไส้ไก่ ไส้หมูตือหวนอะไรแล้วแต่จะเรียกฮะ เอาตามสะดวกกันเลย ที่สำคัญก็คือขับช้าๆนะฮะ ไม่งั้นจากไส้ไก่ตือฮวนกลายเป็นหมูแดง ถลอกแหกกันเลย โอ้โหโคตรหักเลย ตอนนี้เราลุ้นอยู่ว่าข้างหน้านี้ เราจะรอดฝนไหม โอ้ยฝนท่าทางจะหนักเหมือนกันนะดำปื้อมาเลยคุณ ต้องรีบไปหาที่หลบก่อน ไม่งั้นแบบว่าชุ่มฉ่ำแน่นอนอ่ะ เป็นอันจบเส้นทางเลข3นะฮะแต่เป็นเท่านี้นี่คือเราลงมาถึงชั้นล่างพื้นดินแล้ว ระดับเดียวกันนาข้าวแล้ว จุดนี้ต้องแวะเลยครับและนี่ก็คือ นาขั้นบันไดครับ ของอำเภอบ่อเกลือฮะ แต่คงต้องรออีกสักหลายเดือนเลยกว่าจะเริ่มปลูกนากันตอนนี้กำลัง เพาะเมล็ดอยู่นะฮะ <laughs> ไว้มาใหม่นู่นนะฮะสิงหากันยา ตรงนี้มันสวยดีครับมันมีนา มันมีน้องวัวด้วย ยืนหันตูดอยู่ เนี่ยครับ อันนี้น่ารักเลย เป็นแบบร้านกาแฟละมั้ง <laughs> อะไรอะไรก็ร้านกาแฟไว้ก่อน จุดนี้สวยครับเป็นแบบนาข้าวเล็กๆนะไม่ใหญ่พื้นที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีแบบ คนรุ่นใหม่มาทำรีสอร์ททำร้านกาแฟกัน ผมก็เลยขับรถเล่นนิดนึงฮะชมวิว ทางนี้เรียกได้ว่าโคตรเล็ก <laughs> แต่ก็แบ่งกันสองฝั่งนะ เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็วิ่งแบ่งกันครับแชร์กัน ว้าวนี่ข้างหน้าสวยเลยเป็นแบบภูเขา แล้วก็เป็นทุ่งข้าวฮะ งดงาม แล้วเหมือนว่าเราจะรอดฝนแล้วเพราะว่าฝนมันได้ผ่านไปทางนู้นเรียบร้อย ข้างหน้าเรานี่คือ ฟ้าใสเลยฮะ และแถวนี้ก็คือบริเวณที่เขาเรียกว่าบ่อเกลือแล้วครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันนะ เรากำลังหาอยู่ว่าบ่อเกลือ ไอ้บ่อเกลือโบราณนี่มันอยู่ตรงไหน นี่ถึงแล้ว บ่อเกลืออยู่นี่เหรอเนี่ย บ่อเกลือตรงไปฮะเราตรงไปเลยด้วยมอเตอร์ไซค์นี่แหละ โอ้ยกำลังแบบว่าเผาเลยฮะต้มกันอยู่ ทะลุทะลวงไปเลย เพราะเราเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ โอ้ยเรามาเจอริมลำธารแล้วเนี่ย พี่กำลังทำอะไรกันอยู่ อ๋อสวยงามเลยชุดนี้ อ๋อเป็นตลาด และแล้วเราก็เจอแล้วครับบ่อเกลือโบราณอยู่ตรงนี้เลย โอ้นี่ฮะ original เลยอันนี้ เลาะเข้ามาจนเจอกันได้ฮะ บ่อเกลือโบราณ800 ปีฮะอันนี้ น้ำอยู่ในนี้เลยครับบ้าบโอ้เป็นไงเห็นไหม ผมขอเข้าไปดูตรงนู้นได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เขาต้มเกลือเลย เกลือแบบเป็นเข่งเลยเห็นไหม นี่ เขาก็จะเอาน้ำจากบ่อเมื่อกี้นี่แหละมาเทในนี้แล้วก็ต้มฮะให้น้ำมันระเหย สุดท้ายก็จะเหลือเป็นเกลือแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์ พอดีเรามองเห็นสะพานไม้ไผ่ครับ ก็เลยจะมาเดินเล่นซะเลยครับ สะพานไม้ไผ่ข้ามลำธารกันไป โอ้สะพานมีความยุบยาบนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็ได้ความรู้สึกแบบว่า สนุกดี และลำธารก็สวยด้วยนะนี่ ลำธารของหมู่บ้านฮะมันก็จะล่อนยาวเลื้อยไปจนแบบนู่นเลยฮะ จุดที่เราเห็นร้านกาแฟสวยๆตอนนู้นแหละ ก็ฟังเสียงน้ำไหลนะแล้วก็เดินเล่นบนสะพานกัน ไก่ทอดหน่อยสิครับแต่พี่อุ่นให้ผมได้ป่ะนี่มันร้อนอยู่ไหม
ไก่ทอดหนูเพิ่งขึ้น
น่องสะโพกใช่ครับแล้วปีกหน่อยก็ได้ปีกสองอัน
ได้
เอาตามสั่งด้วยครับเป็น กินอะไรดีเนาะ เพราะเรามีไก่แล้ว เอาข้าวไข่เจียวแล้วกัน
ได้
จะได้กินกับไก่ทอดเป็นกับ
ได้
นะครับนั่งพักกินอาหารอะไรในนี้ดีกว่านะชิลๆและนี่ก็คือมื้อเที่ยงฮะตอนบ่ายสองฮะ <laughs> เราก็ล่อนอย่างเมามันนะฮะบนเส้นทางหมายเลข3นี่โคตรดีนะ โอ้โห เล่นซะหิวเลยคุณมาครับกับข้าวไข่เจียวแล้วก็ไก่ทอดฮะ เป็นอาหารแบบว่า เบเบที่ทุกคนต้องชอบนะฮะไข่เจียวใครๆก็ชอบ ไก่ทอดใครๆก็ชอบเช่นกันนะ จัดเลยครับร้านนี้อยู่ในบ่อเกลือนี่แหละโซนนี้เลยครับโซนที่มีบ่อเกลือผมมาเดินมาหน่อยเดียว กินกัน ปีกไก่ทอดนะ